สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเซ็กซี่รายการดีๆที่พูดถึงวัยรุ่นในมุมมอง
ต่างเพศ
ต่างเพศ
แล้ววันนี้ครับก็พบกับผมปามี่ปี้เกย์และ
และดุกกี้จุ๊บจุ๊บจุ๊บเฮ้
ทางแฟนเพจ BlackSheepFarmTV นี่เอง
ทีวี โอเคครับผมเฮ้ยคุณปาล์มเดี๋ยวไปขอผมขอถอดแว่นก่อนแว่นตาก่อนได้ไหม
ว่า
รู้สึกว่าแว่นตาผมมันมันเบลอยังไงไม่รู้อะ
ทำไมคะทำไมคะ
รู้สึกว่าทำไมมองด้วยเป็นสีชมพูจังเลยอะ
อื
อ๋อ
ม
อืมสีมูดเลยอะ
พวกพี่
อะไรฮะ
ลืมหนูไปคนเปล่า
เอ้า
อ๋อวันนี้นะครับเราก็ได้อ่ารับ
ไอเนี่ย รับเกียรติจากอะไรคุณปาล์ม
อ่า น้องฟาดา
อย่า
เอ้าผมคิดว่าผู้ช่วยนำไป
อ่าหรือเจรั่ว
เจรั
โอ้
ว
ครับผมมาเป็นพิธีกรร่วมกับเราด้วย
เอ้า จริงเหรอฮะ
ใช่
เอ้าผมคิดว่าผู้ช่วยนั่นมายากล
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ครับผมอืมโอเคครับผม
ครับผม อ่ะ
แล้ววันในวันนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงในหัวข้อที่มีชื่อว่าผู้หญิงถึงผู้หญิง
ใช่
เอ้าเราผู้ชายทำไมเราต้องเสือกเรื่องของผู้หญิงด้วยฮะ
ครับ
อืม
ทำไหมครับ
ก็คืออ่าผู้หญิงนะครับบนโลกใบเนี้ย
อือหือ
นอกจากจะมีเพียงแค่ผู้หญิงแล้ว
อืม
อืม
ยังมีแตกไปอีก
โอ
อืม้โอ้
อืมเยอะแยะ
จริงเหรอฮะ
ครับผม
แล้วเทปแรกนี้เราพูดเรื่องอะไรครับคุณปาล์ม
เทปแรกเราพูดถึงเรื่องสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเกย์
เฮ้ยเกย์เลยเหรอผมขอเปลี่ยนหัวข้อใหม่ดีกว่า
เป็นว่า
ว่า
เป็นสิ่งเล็กที่เรียกว่าเกย์
น่า
ทำไมคะ
เอ้าเดี๋ยวคุณฟังเทปเนี้ยคุณจะรู้เองว่ามันเล็กแน่นอน
อืม
อืม
อืมครับผม
อ่ะ
ครับผม
เรามาดูกันดีกว่า ว่าผู้หญิงถึงผู้หญิงของเราเนี่ย มีกี่ประเภทครับพี่ดุ๊ก
สี่ประเภทใหญ่ๆใหญ่ๆเลย
โอ้ ใหญ่ๆขนาดนั้นเลย
จะต้อง
อืม มีอะไรบ้างคะ
ทอม
หนึ่ง
ทอม
ใช่ปะ
ใช่หนึ่งทอม
ทอมก็ต้องมีเจอรี่
อืม
หืม
อืมเอาทอมไอเจอรี่ไง
ไอเนี้ย ทอมไอเจอรี่
มันไม่ใช่นะพี่ นั่นมันการ์ตูนนะ
อะไร
การ์ตูน
เดี๋ยวนี้เขาไม่ดูกันแล้วเขาดูบาคุกัน
โอ้ไปดูอันบาคุกัน
เออ
ชุดป๊อกเอา
ชุดป๊อปเอาเออ
<laughs> แล้วอย่างที่สองล่ะ
จะบ้าเหรอ ดี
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 ดีคือ
ดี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 
นั่นแหละมันคล้ายๆดีโดอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ครับพี่
เออ
ไม่ใช่ผม
<laughs> แล้วอย่างที่สาม
ประเภทที่สาม เลสเบี้ยน
ย่อเลสเบี้ยน
เลสเบี้ยนคืออะไรเดี๋ยวค่อยไปทำเดี๋ยวค่อยไปฟังหัวข้อกันดีกว่า
อืม
และสุดท้าย
ประเภทสุดท้ายคือ
บาย
บรุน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 บรุ
พี่พูดพูดก็ได้
น
ท่านผู้ชมอาจจะแบบ
ใบใบไงใบใบใบเออใบ
ฟังแปลไม่ถูก บาย bicycle
ไม่ใช่ประเภทใบ
อ๋อ
เพศใบ
สมุกี้ไบ
ใบ น่าจะประมาณนั้นอะเซไม่มีขาดไว้ฮะถุยโอเคผมคราวนี้
<laughs> โอเค
เขาคราวนี้เขาอยากรู้ว่าทอมคืออะไรดีคืออะไรเลสคืออะไรไบคืออะไร
อืม อืม อืม
อ่ะไปฟังดีกว่า
อ่ะ
ทอม
ทอม
ทอมคืออะไรครับคุณน้องฟาดา
ทอม อ่ะ ในความคิดของพี่ลูกดีกว่า คืออะไรอ่ะ
ทอมคือแมวที่วิตาโม
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะทอม ทอมมันในการ์ตูน
ไม่ใช่ อ๋อจริงเหรออ๋อทอมทอมคือผู้หญิงที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกับผู้ชาย
ชื่อ อืม
เช่นแบบว่าห้าวๆ
อืม
ชอบแต่งแบบผู้ชายผมผู้ชาย
อืม
บางบางคนยอมลงทุนโกนหัวเลยนะ
โอ้โห
เพื่อเป็นผู้ชายเลย
ขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่คือแบบเหมือนผู้ชายทุกอย่างอะแต่อันนั้นแต่ไม่มีนั่นอย่างเดียวจบ
อืม เอออ่ะ
โอเค
อืม
แล้วพี่ปาล์มนะคะ
อ่าก็คือผู้หญิง
อืม
ที่ทำตัวเป็นแบบผู้ชายบุคลิกผู้ชาย
อืม อืม
ชอบทำอ่าอ่ากิจกรรมแบบผู้ชายผู้ชายที่ผู้หญิงเขาไม่
อืม
อืม
ทำกันอ่ะ
อืม
อืม
อ่ะ แล้วพวกพี่รู้เปล่าเนี่ยว่าในความคิดของพวกพี่เนี่ยมันก็มีถูกบางส่วน เชื่อไหม
เชื่อฮะพี่ก็เชื่อถูกบางส่วน
อ่ะ เดี๋ยวน้องจะบอกดีกว่าว่าทอมคืออะไร
อืม
ทอมก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่รักผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะแล้วก็แสดงตัวแบบแมนแมนเพื่อที่จะปกป้องคนที่เขารัก
โอ้โห อืม
ให้ปลอดภัยแบบคุ้มครองแบบแบบจำพวกฮีโร่อะ
อืม อืม อืม
เออแล้วก็จะแต่งตัวแบบสอดคล้องไปในทางแบบออกแนวผู้ชายนิดหน่อยอ่าเป็นไงล่ะ
อืม อืม คือ
อึ้งละสิ
คือแบบว่าพฤติกรรมเขาเนี่ยเหมือนผู้ชายเลย
อืม
อย่างอย่างนั้นเลยฮะคือเวลาเขาเยี่ยวเขายืนแบบผู้ชายแบบนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่อันนั้นสำหรับคนที่แปลงเพศแล้ว
อ๋อแปลงเพศแล้ว
ใช่
อ๋อ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่า
พี่ก็คิดว่าประมาณนั้น ดูเหรอ
ดูไหมอยากรู้เปล่าทอม
ดู
ทอมเป็นยังไง
เฮ้ยเฮ้ยอยากรู้ทำยังไง
อยากรู้เปล่า
อยากรู้อยากรู้
อ่ารู้รู้โอเค
ทอมหนึ่ง
อืม
ก็คือการแต่งตัว การแต่งตัวเนี่ยจะออกแบบแมนแมน
อ๋อ ใช่ครับใช่
จะแบบมั่นใจในทรงผมถึงหน้าตาไม่ให้ก็เหอะ
ผม ใช่ใช่ใช่ฮะทอมบางคนยังโกนหัวเลยฮะ
<laughs> โอ้
เขาผมถามว่าไปบ่อยชีหรือเปล่า
<laughs>
คนจริงอ่ะพ่อมึงสิอายุกูไม่ถึงเลยไม่สิบห้ากูบวชแล้วเหรอไอ้บ้าเออนั่นแหละกูโดนด่าเลย
พี่ จะ จะสนใจไปบวชชีแล้วนะน้องนะ
นั่นแหละเอาจริงเหรออ่า
อ่ะ แล้วก็สองก็คือนิสัย นิสัยนี่จะแบบว่าทอมทุกคนเนี่ยพี่เชื่อหรือเปล่าว่าเอาใจเก่งมาก
เฮ้ยโคตรเก่งใช่จริงใช่จริงเพราะว่าเพื่อนพี่นั่นคือมิกกี้บินทอม
จริงอ่ะ อืม อืม
เวลามันไปไหนมาไหนนะก็คือแบบยังไงอะแบบว่าโคตรเอาใจอะคือเพื่อนพี่อยากได้อะไรได้หมดอะ
อืม อืม
ท้องอยากได้ได้หมดเพชรอยากได้ได้หมดเลยคนแบบว่าตุ้มทุนลุงช่างเลยเป็นเนี่ยใช่เอาเลยบะบะโอบะบะเลย
โอ้ขนาดนั้นเลย โอ้ นอกจากจะเอาใจเก่งแล้วเนี่ย จะมีนิสัยที่อ่าคุยได้ทุกเรื่องกับผู้หญิง เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงเหมือนกันไง
ใช่ใช่
อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เขาก็สามารถเอาใจได้นี่ไงคือจุดดึงดูดของผู้หญิง
อืม
ถูกเปล่า
อืมใช่ใช่
ใช่ แล้วก็ข้อสามก็คือบุคลิก
บุคลิก
เพราะว่าทอมทุกคนเนี่ยจะมีบุคลิกเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
อ๋อก็ถูกว่าเขาเป็นของตัวเองถ้าคนเป็นของคนอย่างอื่นก็ไม่ใช่ของเขาอะ
นะคะ พี่ พี่เคยเคยถูกเตะไหม
เฮ้ยพี่เคยเอ้ยถ้าถ้าน้องเตะนี่พี่พี่ยังไม่เตะเลยอ่ะพี่ยังไม่เตะเลยพี่ยังเอาหัวใจพี่ให้น้องเหยียบย่ำเลยก็ได้
อืมขนาดนั้นเลย
ใช่
อ่ะ จะมีมาดที่เสมอ สงบเสงี่ยมเหมือนผู้หญิงนี่แหละ
สงบเสงี่ยมเตรียมตัว่ไม่วุ่นวาย
ใช แต่มันก็มีบางประเภทนะเนาะพี่ปาล์มเนาะที่จะทำให้แบบออก
อืม อืม
จะออกแบบหื่นมากๆ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านไอ้ทอมจะเป็นไงไอ้บัวแล้วเว้ย ทอมอะมียังไงไม่ใช่หื่นทอม ว่าทอมหื่นแล้วเออ โคตรเกลียดจริงเลยไม่ใช่กลับมากลับมากลับมาเมื่อกี้เมื่อกี้กลับมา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 เฮ้ยกลับมากลับรถไฟทางกลับมาดึงมาอืมอืมอืม
หนูจะออกออกออกนอกออกนอกโลกไปแล้วตอนเนี้ย
อืม เออ เดินเดินเดินกลับมาแล้วเดินกลับมาแล้วเออเออโอเคโอเค
อ่ะ และ
เออ
สุดท้ายก็คือเรื่องเซ็ก
เซ็ก
อ่าเพราะว่าทอมเนี่ยก็จะแบบ พูดง่ายๆเขาก็ไม่มีเหมือนผู้ชายใช่ไหม
ยังไงฮะไม่มีอะไรฮะ
เขาก็ไม่มีแบบเรื่องบนเตียงไงพี่
อ๋อ
ก็ไม่มีเหมือนผู้ชาย
อ๋อจริงเหรอคือไม่มีไอ้ทำน้ำใจเหรอ
<laughs> ยังไงนะ
เอาแล้วใจ
อะไรประมาณนั้น
แต่กันเฮ้ยแต่พูดถึงนะถ้าน้องคนไหนที่ดูดูรายการพี่อะอยากเก็บดนตรีไทยนะต้องปรึกษาทอม
อ่ะ อืม ใช่
ก็คือก็จริงจับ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 
จอก
ไม่ใช่
<laughs> จอกดนตรีไทย
ตีชิงไงดนตรีไทยอ่ะอันดับแรกคือตีชิง
<laughs> อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายอะ
อันนี้ก็คือ อ่า
ตีหม้อไหม
ตีหม้อไอ้บ้าไม่ใช่ตีหม้อ เป็นนี่เนี่ย
พอ
ไม่ใช่เหรอเฮ้ยกลับมากลับมากลับมาเออรู้สึกว่าเราสาระสาระมากกว่านี้โอเคครับผม
พอแล้ว ได้
แล้วต่อไป
ต่อไป หัวข้อที่สอง
เมื่อมีทองต้องมีดีฮะ
ใช่ ดีอ่ะถามอีกทีนึง
ดีคือ
คือ
ดีที่คู่กับทอม
หืม มัน <laughs> มันสั้นไปไหม
ดีเอานะฟังนะดีนี่คือคนมาแทนเจอรี่นะพอเจอรี่ตายแล้วปุ๊บดีจะมาแทนทอม
อืม
ดีจะมาคู่กับทอม
พี่ พี่จะออกแนวการหนังบ้ากับบ้าการ์ตูนมากเลยป่ะ
เอา ลองดูบากุกันไหม
เคยรู้สิ
ยังไงบ้าง
อ่ะ
บากุกัน
จุด
ป๊อปเอาเออโอเคผมโอเค
อ่ะแล้วพี่ปาล์มล่ะ
ก็ดีก็เป็นประเภทแบบว่า
อืม
ไออ่าเป็นผู้หญิงนี่แหละ
อือฮึ
แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยอ่ากลับชอบผู้ชาย
อ่าฮะ
อ่า ก็คือชอบทอมมันเอง
อ่ะฮะ
อ่า
อ่ะพวกพี่พูดก็มันก็มีส่วนอีกแหละ
มีสวยแล้วเหรอ
ใช่
อืม
ดีเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นว่าคือผู้หญิงที่รักทอม
อืม
แล้วก็ชอบทำตัวแบบอ่อนนุ่มนุ่มนวลอ่อนหวานน่ารักจึงทำบางบางคนนี่อาจจะออกแบบแนวเก้นซ่าแบบซ่ามากๆอ่ะเออ แต่นั้นยังไงก็คือเป็นผู้หญิงอยู่ดีแต่ว่ามีความรักที่ชอบทอม
เออ
ใช่
เจอรี่
ใช่
เอาเจทอมเหรอ
ทอม
เจอรี่
ไม่มีเจอรี่แล้วพี่มันมีแต่ดี้เข้ามาแทน
โอเคได้จบครับผม
โอเค นะคะแล้วก็วิธีดูผู้หญิงเป็นดี้
เออดูยังไงอ่ะดูยังไงคือแบบ
อ่า อยากรู้ป่ะ
คือแบบสังเกตจังไงว่าเฮ้ยทอมอ่ะคือทอมพี่ดูออกนะแต่ดีกูดูดูยังไงดูไม่ออกคือนั่นคือดีนี่ไม่ใช่ดีดีไม่ใช่ดี
สังเกตป่ะ อืม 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 อ่ะคือหนึ่งค่อนข้างมีความเป็นผู้หญิงมาก
เอาแล้วแล้วเอาแล้วแล้วนี่
อ่า
เอา
น้องไม่ใช่ผู้หญิงเลยเนี่ย
น้องเป็นผู้หญิง
เห็นเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะรู้อ่า
อ๋อจริงอ๋ออ๋ออ๋อพี่งงอยู่
ข้อที่สองก็คือเสียงแหลมค่อนข้างนุ่มนวลชอบจีบปากจีบคอ
Oh no! ไม่ไม่มาหรอ ฮะไม่มากินข้าวยัง
<laughs>
<laughs> ไอ้น่าจะออกแบบแนวเสียงแหบแล้วค่ะพี่ดุ๊ก นะคะ แล้วก็สี่คือจะติดกลุ่มเพื่อนผู้หญิงค่อนข้างมากอ่า
อืม ก็ถูกว่าแล้วผู้หญิงจะไปขังผู้ชายยังไงยังไงเนี่ย
โอ้ยผู้หญิงมีเพื่อนเป็นผู้ชายก็เยอะแยะ
มันน่าเกลียด มันน่าเกลียดนะ
เด็กสมัยนี้เขาไม่ขัดกันแล
อื้ มขัดอะไรขัดหม้อ
วอ่า เฮ้ยไม่ใช่พี่
ขัดอะไรอ่ะ
ขัดขัดขัดจานไหมพี่ปาล์ม
ขัดจาน
ขัดอะไรอ่ะ ต่อไปเลยดีกว่า
อ่ะ
วิธีการดูแบบต่อไป
ข้อสี่ก็คือชอบสัมผัสกายผู้หญิงอื่นมากกว่าปกติ โดยที่ไม่ค่อยแคร์สังคมเท่าไหร่ นั่นเอง
เป็นแล้วเป็นแล้ว
เหมือนกับการออบการจุบ
เป็นแล้ว เป็นแล้ว เป็นแล้วเป็นแล้ว
อย่างเงี้ย เออ
รู้สึกว่าเป็นแล้วใช่ไหม
ผมรู้สึกว่าเราปิดรายการเถอะ ค่อนข้างเริ่ม
เป็นแล้วเป็นแล้วแหละเป็นแล้วแหละ
เริ่มมาแบบสปอยพิเศษแล้ว
แต่น้องอาก็เริ่ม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 จะแบบมีอารมณ์แบบนี้แล้วนะ
อ่าโอเคครับผมโอเคผมครับผมครับ
แล้วก็ข้อเจ็ดเนี่ยจะมีอารมณ์แบบว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ข้อสี่มาข้อเจ็ดได้ไงวะ
โอ้ย เออ ข้อห้า
ข้อห้าดิเออมาข้อเจ็ดได้ไง
ข้อห้าก็คือจะมีอารมณ์เหมือนกับเป็นแก้วบางๆอ่ะ
แก้วบาง
รู้สึกแย่ๆคืออะไรมากระทบกับใจนิดนึง
แก้วบาง
โอ๊ยฉันร้องไห้ฉันเสียใจ
บางบาง
อ่ะ บ้านน้องใครเสีย
บ้านพี่เสียไม่ใช่เออไม่ใช่อะไรนะแล้วครับผม
แล้วก็
โอเค
<coughs> ข้อหก
หก
ก็คือจะชอบดูผู้หญิงที่หน้าตาดีๆ
ดี
หุ่นดีๆ จะรู้สึกอิจฉาเขา อะไรประมาณนั้น
อืมพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องไฟดายังไม่ผ่านนะหน้าตาจริงๆแต่หุ่นไม่ผ่านพี่
ทำไม โอ้พี่ชอบกันเลยไหม
เฮ้ยไม่ไม่ชอบพี่พูดจริงๆเพื่อนน้องมีการวิวัฒนาการ
วิวัฒนาการ
เออนั่นแหละโอเคผมข้อที่แปด
หมดแล้ว
เอาจริงเหรอ
ใช่
เอาแล้วข้อที่เจ็ดไปไหนอะ
หายแล้ว
ไม่อยู่เซเว่นหน้าปากซอยเนี่ยอยู่เซเว่นหน้าปากซอยเออไม่ใช่เจ็ดอะ
มันไปเที่ยวแล้ว ตื้อดืออย่างเงี้ยเหรอ
หนึ่งตัวเลย
แล้วก็
ส่วน
อืม
หัวข้อที่สามคือ les
ใช่ less
lesbian คืออะไรครับคุณปาล์ม
เลสเนี่ยนะครับก็คือเป็นผู้หญิงนี่แหละที่ชอบผู้หญิง
อืม
อ๋
อืม
แต่
อ
ไม่ใช่มีลุคเป็นผู้ชายก็ยัง
อื
อืม
คงความไว้เป็นผู้หญิงอยู่
ม
อืม
อืม
แต่
ก็เหมือนทอมเป็นผู้หญิง
ใช
ก็ใช่ก็คือ
่
อืม
เหมือนทอมเป็นผู้หญิง
อืม
ก็อาจเป็นอ่าเลสเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกที่ประเภทแบบเกิดมาเพื่อคู่กับดี้แต่
อืม อืม ดีอ๋อ
คู่กัน
ไม่แสดงออก
ใช่
นั่นเอง
ครับผม
<laughs> ใช่
โดยที่เลสเนี่ยก็มีหลายหลายประเภทอีกเช่นเดียวกัน
อืม อืม
ประเภท
อะไรล่ะ
อ๋อ
แรกคือ Red Queen
Les Queen
อ๋อ
Red Queen
เอ้ยตอนเอ้ยตอนแรกผมว่าเลสสอบไปให้นะ
ไม่ใช่ครับพี่ อันนั้นมัน
ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมันออกแนวเมาๆหน่อยแล้วพี่
มามาผมเอ้ยพี่ก็นั่น นั่นเลนะเลเลจินซี่นะ
อ่า
เอ๊ะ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 เอากลับเถอะกลับเถอะกลับมากลับมาเออมั่วตลอดเลยกู
พี่ พอ
Red Queen เนี่ยครับก็คือ
เลควีน เอาเลคินอะ
ฮะ
คิงอะ
Red King อ่าอยู่ในไพ่ตอง
เล่นควีนกันดิ
ไฟตองเออโอเออ
เออ
พี่เสร็จรายการแล้วกันนะ
โอเคผม
หลังร้าน
Red King นะครับก็คือเป็นผู้หญิงนี่แหละแต่จะมีการกระทำอ่ากับผู้หญิงในแบบผู้ชายก็คือเรียกง่ายๆ
อืม โอ้
อืม
ว่าอ่าเป็น
แบบว่า
อื
อ
ม
ยังไงอะแบบ
อื
ื
ว่าเป็น
มแบบ
มอืม
มันละมันเป็นเนี่ย
อืมอืมเออวันเออเออเออนั่นแหละเออกับ
แบบ
ไปตั้งนาน
ผู้หญิงนั่นเอง
เออ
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 แล้ว
ส่วน Red Queen
อืม
ก็เป็นฝ่าย
อืม ไฟ
อีก
รับ
ไฟ
อีกฝ่ายรับ
เนื้อ
อ่า
ฝ่ายฝ่ายที่โดน
อืม
กระทำ
โดน
นี่คือ
โดนแบบ
โดนโดน
แบบเนี่ย
นี่นะ
นั่นแหละเออเออ
เออเอาง่ายๆดูมุมผมนะนี่คือเลขคิงนี่คือเลขควีน
เออ
พี่หนูจะกระจี้พอเหอะ
ไอ้เป็นเนี้ย
เออ
เออ
แล้วก็ที่สามเลยสุดท้ายก็คือ
อืม
Let two way
อุ้ยอะไรคือ two way
เอาเอา
แต่ไม่ใช่เป็น let one way
ไม่ใช่
เอาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ let one way
ผมผมผมคิดว่าเลขทูเวคือเลขที่วิ่งสวนทางกันได้
ไม่ใช่ one way ก็ประมาณนั้นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ประมาณนั้นปะ
ถ้ามันมี two way ก็สุดยอดเหมือนกัน
อืม
two way คือวิ่งสวนทางถ้า one way คือวิ่งวิ่งได้ทางเดียว
เออ เออแล้วถ้า
อ่ะ
two way
ไปเนี้ย two way วิ่งได้สองทาง
เออ
อ่ะ
แล้ว one way อ่ะ
แล้วมันจะวิ่งทางเดียวหรือมันจะวิ่งสองทาง
วิ่งทางเดียวสองทางดิ
โอเค
อ่า
เออโอเค
อ่ะเข้าเรื่อง
ก็คือ let two let two way นะครับก็คืออ่าพวกประเภทแบบว่าผัดกันรับได้ผัดกัน
อืม หุย
ผัดกันรับ
รุกได้
ผัดกันรับ
อืม
อ่าฉันเสร็จแล้ว
ผัดกันลุก
อืมจริงเหรอ
เธอเธอทำต่อ
เอ้
เอออะไรอย่างนี้
อืม
ย
ใช่อ๋อ
อ่า น่าสนนะ
น่าสนงั้นน่าสนจริง
เขินจังเลยอ่ะ
เออ
ผมคิดว่าผมน่าจะทำผัดไทยกินบ้างก็ยังดีฮะ
เขิน เขินจังเลย
เอาก็ผักกันรู้ผักกันรับไง
เอาเอา
ไอ้นั่นมันผัดแล้วพี่
ไปแล้วเหรอโอเคผมนะเมื่อ
เออ
อ่ะ
กี้เลสเบี้ยนมิกกี้นะครับ
เลสไปแล้ว
ครับ
หัวข้อหัวข้อหัวข้อสุดท้ายคือไบ
สุดท้าย ไบ
อืม
หรือแต่รู้ไหมไบคืออะไร
ไบ
ไบซิเคิล
ไบซิเคิล
เทอร์โมกีไบ
ไม่ใช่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 ยายายา
อย่าอย่าเล่นมุกนี้อย่าเล่นมุกนี้อย่าเล่นมุกนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไบยายายาไม่ใช่
อย่า
ไบคือหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ฮะ
บอืม
โอเคหนักมากเลย
ไม่ใช่ผมไบคือเป็นผู้หญิง
อืม
ที่ชอบผู้หญิงด้วย
เออ
ชอบผู้ชายด้วย
โอ้โห
คือตัวเองเนี่ยจะสับสนมากๆนี่ฉันคือใครเนี่ย
ฉันจะชอบใครดี
ฉันจะรักใครได้ดีเนี่ยฉันเอาฉันชอบผู้ชายนะผู้หญิงฉันก็ชอบนะไอ้แบบนี้
อ่า อืม โอ้
ไม่เอาอ่ะฉันอยาก ฉันอยากได้เธอทั้งสองคนไว้ครอบไว้ครอบครอง
พี่จะออกดูดูหนังเกาหลีมากเกินไปนะ
นั่นแหละบ้านเนี่ยโอ้
อ่ะ
จริงๆนะผมผมคิดว่าผมว่าไบนี่อันตรายมากเลย
อืม อืม
คือผู้ชายแมนๆปุ๊บพอแบบดูผู้หญิงปุ๊บจีบปุ๊บเฮ้ยเขาแอบไม่คิดเป็นผู้หญิงเว้ยเป็นทอมมินดี้เว้ยซึ่งอ่ะถ้าผู้ชายอ่ะโดนทอมแย่งอ่ะมันถูกหยามศักดิ์ศรีอ่ะ
อืม อืม อืม
จริงๆนะ ก็คือหนึ่ง พอทอมทอมคือผู้หญิงนะกับผู้ชายผู้ชายมันไม่ตั้งแท่งปุ๊บแต่ทอมไปแย่งไปแย่งผู้หญิงที่เรารักอ่ะ
อืม
แย่งมาปุ๊บเฮ้ยเขาดูถูกกูว่ะกูไม่มีน้ำยาขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ เขาอาจจะดีกว่าก็ปล่อยเขาไป
ไม่ใช่หรอกผู้หญิงมันเป็นไบ
อืม
คือเล่นๆทั้งสองอย่าง
อืม
ขนาดเล่นมนเต็มพี่เอาทุกวันเลยบาบาโอบาบาออดออดตะกะตะกะออดออดเออ
อ่ะ ใบมันแยกมันแยกอีกได้ปะ
ไบนี่
โอ้
แยกได้ไหมไบก็คือผู้หญิงแบบผู้ชายผู้หญิงที่ชอบผู้ชายและผู้หญิง
อืม
แบบภาพรวมดีกว่า
อืม
นะคือนี่คือไบ
อืม
แต่ถ้า ผู้ชายที่เอากระเทยอะเราไม่ค่อยว่าอะไร
เขาเรียก
เรียกว่าอะไร
อดัม
อดัม
ทริปนี้แล้วเราไม่ได้ใส่ไปใช่ไหม
พี่ไม่ใส่ดีเอ้ยเสริมนิดนึงเสริมนิดนึงเสริม
เราก็เลยมาใส่ทริปนี้ใช่ไหม
เสริมเสริมแล้วเราไม่ใส่ฮะเสริมขอเสริมนิดนึงนะครับผมขอนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเคครับผมคราวนี้ เมื่อทุกคนอะรู้หัวข้อว่าทอมคืออะไรดีคืออะไร
อืม อืม
เบรคคืออะไรไบคืออะไร
อืม
นะครับผมคราวนี้เราจะมาถามผู้หญิงตรงๆอะผู้หญิงแบบแมนๆเนี่ยเฮ้ย
ไม่แมนนะ
ผู้หญิงที่แบบ
อ่อนหวาน
กุลสตรีอ่อนหวานน่ารักคิคุ
เตงเตงเตง
คิคุคนนี้เนี่ย
เตงเตง
เรามาถามเขาว่าถ้าสมมติว่าในโลกเนี้ยไม่มีผู้ชายเลยนี่อันนี้ก็คือเลสอันนี้คือทอมอันนี้คือไบ
อืม อืม
นะเอาง่ายๆเลยน้องไฟได้จะคบ ผู้หญิงประเภทไหนฮะ
อืม อืม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
เดี๋ยวกลับหมดเวลาแล้ว
ถ้าเป็นน้องโอ้ย <laughs> ถ้าเป็นน้อง
อืม
น้องก็จะแบบ คือจะไม่เอาดี้เพราะดี้ก็ยังไงก็ชอบทอมใช่ไหม
ใช่ลอง
เลไอ้ไบไบเลสก็ไม่ชอบอีกไม่ชอบชื่อ
อืม
หนูก็จะแบบ ทอม ก็ต้องเลือกทอมอยู่ดีแหละพี่
ใช่เพราะเพราะเราคือเจอรี่
<laughs> เพราะเราคือดี้เอ้ยไม่ใช่หนูไม่ได้เป็นดี้หนูเป็นผู้หญิงแต่คือแบบถ้าไม่มีผู้ชายเลยเนี่ยเราก็จะเอาทอมเพราะว่าหนึ่งทอมเอาใจเก่ง
อ๋อ อืม อืม อ๋อจริงเหรอเนี่ย่
ใช น้องชอบมากเลยข้อเนี้ย
อืม คือทอทอจะเก่ง
ใช่
เรื่องบนเตียงได้ไหม
หืม
เรื่องบนเตียงได้ป่ะ
ไม่รู้นะไม่เคยลองอ่ะ
อืมจริงเหรอนั่นก็นั่นก็หาทอมเธอจะได้รู้ว่าเอาเก่งหรือเปล่า
เออ หนูเริ่มเริ่มอ่านไปอ่านมาอาจจะ นิสัยออกออกจะเป็นดีมากแล้ว
อืม นั่นแหละโอเคผมโอเค
<laughs> แล้วพี่ปาล์มนะคะถ้าเกิดว่า ในโลกเนี้ยมีแค่ทอม
ทอม
พี่จะเอาปะ อืม
พี่เอาผู้ชายนะ
พี่เอาผู้ชายเหรอ
เอาจริง
พี่เอา
ขึ้น
แล้ว
ผู้ชาย
มาแล้ว
ถ้าบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ชายมันมีแต่ทอมพี่จะเอาไหม
อ๋อ
เออ
อืม
ต้อง คือยังไงยังไงมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แล้ว
เออ
มันเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์เห
เป็นไง
มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
รอ
สิ่งนี้แล้ว
คือยังไง
เออ
เออ
ก็เกิดมาเพื่อเป็นเกย์เลย
อ๋อ
เออ
อ๋อ
อ่ะแล้วไม่ถามเกย์เรามาถามผู้ชายกันดี
เออ
โอเค
กว่า
เออถ้า
ถ้าเกิดว่าใน
อืม
ผู้หญิงผู้หญิงตายห่าหมดเลย
โลกนี้ไม่มีผู้หญิง
อ่าอ่า
เออ
เออผู้หญิง
อ่า
อ่ะ
ตายโหงตายห่าหมดเลยเออ
เออได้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 
แล้วเกิดมีแต่ทอม
มีแต่ทอม
ทอม
ดี้
ดีเลสบาย
เลสเบี้ยนบายบาย
ไปเหรอ
อืม
คราวนี้ถ้าเป็นพี่นะ
อืม
พี่ขอเลือก เลสเบี้ยนมากกว่าดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเลสเบี้ยนคือหนึ่งนะโคตรสวยอะสเปคเลย
อ๋อ อืม
คือเลสเบี้ยนถ้าโดนผู้ชายปุ๊บยังไงเป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
อืม
ถูกป่ะถ้าเขาก็คือปุ๊บกูผลักก็ปืนเจาะเลยเฮ้ยไม่ได้กูข่มขืนไหมเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โหดโหดโหด
พี่พี่จะออกพี่จะออกแนวโหด
เฮ้อ เฮ้อ
โหดโหดโหด
ร้ายเกินไปนะ
เฮ้อเฮ้อรู้ไหมพอไปกวดเลยกูคนเดียวแล้ว วันเนี้ยเออเออไปพอไปกวดแค่นี้นะถ้าเป็นทอม เอาเอาง่ายๆนะ
อืม
อันดับแรกคือเลส
อืม
สองดี้สามทอม
อืม
ไบพี่ไม่เอาเลย
ทำไม
เพราะว่าไบคือมันเอาได้ทั้งหญิงทั้งชาย
อืม
ไบไบไบพี่ไม่เอาเลยพี่ไม่ชอบพี่ชอบแบบผู้หญิงชอบผู้หญิง
อืม
ดีกว่า
อืม
เนี่ยคือผู้หญิงถ้าผู้หญิงคบกันนะ
อือหือ
มันก็ดูแบบไม่ไม่ใช่แฟนคือแบบดูมีเพื่อนมากกว่าอะไรประมาณนี้โอเค
อืม นะ
ถ้าว่าพี่เอาทอมนะพี่เอาทอมนะพี่จะให้เขาข่มขืนพี่เลย
รับรองเขาต้องเป็นผู้หญิง
เขาไม่เอาเขาไม่เอา
เองถูกต้อง นั่นแหละ
เขาไม่เอา
เขาไม่เอา
ไอ้วะ
คาดว่าเขาไม่เอา
เออ
เขาไม่เอา
โอเคครับผมใช่ฮะผม
ใช่ปะ อืม
โอเค
อืม
เรา คนนี้หัวข้อหัวข้อเราพูดมาเนี่ย
อืม
อืม
เมื่อเทียบเทปแล้วที่ผมตั้งตั้งหัวข้อว่าสิ่งที่เล็กที่เรียกว่าเกย์เนี่ยเล็กจริงเทปของคุณนะเล็กเลยนะ
แล้วเรียกเทียบของผู้หญิงถึงผู้หญิงเนี่ยเหรอ
ที่ของน้องผู้หญิงเนี่ยคือเล็กมากเลย
อืม
อืม
ผู้หญิงไม่มีประชากรมากกว่าผู้ชายละ
เพราะ
อืม
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ผมประชากรในประเทศไทยแล้วครับผมมีทั้งหมดเจ็ดสิบล้านคน
อืม
ผู้หญิงมีทั้งหมดเกือบสามสิบห้าล้านคน
ว้า
ว้าวผู้ชายมีแค่สามสิบเอ็ดล้านคนเท่านั้นเองครับ
ว เพราะฉะนั้นผู้ชายหาผู้หญิงเผ่าพันธุ์ซะ
ครับผม
ใช่ผมใช่ผม
เออ
ครับผม
สืบพันธุ์ซะ
ใช่ผม
<laughs> ก็ผู้หญิงก็หาผู้ชายทำพันซะ
ใช่
จ้าเออ
คือแบบยังไงว่าถ้าเทียบถ้าเทียบก็คือผู้ชายแท้มีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ที่เหลือเป็นเกย์หมด
อืม
ที่เหลือก็ แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมคือคือ
อ่าอืม อืม
ถ้าถ้าผู้หญิงจะชอบผู้ชายจริงคือคิดได้เลยว่า
และในห้าเปอร์เซ็นต์นั้น ก็มีผู้ชายแบบพี่ดุก
ใช่แล้วผมที่หน้าตาดีหล่อเหลา
สี่เปอร์เซ็นต์คือเหลือผู้ชายดีๆแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่
อะไรวะโอ้ เซ็นเลยกูเซ็นเลยครับผม
เออ
ไม่ได้ว่านะ
ไม่ได้ว่าแต่น้องว่าไหม
น้องชม
แต่
ฮะน้องชม
สุดท้ายอะไม่ว่าใครอะจะ
อืม
อืม
อยู่เป็นผู้หญิง ผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย หรือผู้ชาย
อืม
อืม
มากกว่าผู้หญิง
อืม
อืม
หรือจะมีทอมดี้หรือว่าเกย์หรือว่าไบก็แล้วแต่
อืม อืม
อืม
แต่ว่าขอให้เราเนี่ย
อืม
เพศไหนก็แล้วแต่แหละ
อืม
เป็นคนดีของสังคมก็พอ
อืม
อืม
แล้วโลกเราจะอยู่อย่างสงบสุข
ถูกต้อง
อืม
ใช่ครับ
อืม แล้วก็วันเนี้ย
เออ
อืม
ก็จะอ่าขาดขาดไปไม่ได้เลย ไม่มีสถานที่ดีๆอย่างนี้ไว้ถ่ายทำรายการนะครับ
ใช่ครับผม
ก็คือบริษัท Black Sheep
Black Sheep
ชิปฟาร์มนะครับผม
นั่นเอง
Farm
โอเค
ครับผม
ใช่ครับ
ครับผมที่ให้อ่าสถานที่ดีๆ แบบนี้กับเราในการทำ
สวยๆอย่างนี้
เสร็จแล้วตั้งแต่ตั้งแต่กล้องตั้งแต่ไอ้ตู้ไปรษณีย์
ครับผม
ไอ้พวกไอ้ไอ้นี่ด้วยนะ
ตั้งแต่ไมค์แล้วก็ไอ้แกะดำไอ้แกะดำ
ใช่
ไอ้แก่
ตั้งแต่
แล้ว
ดำนะ
โต๊ะ
ก็อ่า
โต๊ะหลังแพงหมด
อ่ะ
ต้องขอขอบคุณอีกที่หนึ่งด้วย
เลยฮะ
ใช่
คุณข้าวการค้า
โอ
อ๋อคุณ
้
อ่า
ข้าวครับผม
ใช่ครับผม
คือเขาบริจาคข้าวสารให้เราตั้ง
สิบ
สิบห้า
สิบห้า
ห้า
กิโล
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 กินข้าววันนี้อร่อยถึง
ข้าวได้ เอาจริงชาติ
ชาติหน้า
ชาติหน้า
หน้า
โอ้
เออ
โอ้สุดยอด
สุดยอด
เออ
จริงๆและอีก
และอีกที่หนึ่ง
ที่หนึ่งคือ
ดี ที คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
ใช่
อ่าศูนย์รวมอุปกรณ์
ศูนย์รวม
gamer gear ทุกชนิด
ถูกต้อง
อืม
คีย์บอร์ด เมาส์
เมาส์
อืม
ถูเมาส์
หรือ
อืม
จะเป็นซ่อม iPad iPhone
อืม
โอ้
อืม
คอมพิวเตอร์
เตอร์
อืม
ปรินเตอร์
เตอร์
อ่ะ
เขาคนนี้ทำได้หมดครับ
โอเคผม
โอ้เขา
เขาคนนี้คือคุณมาร์ค
คือ มาร์ค
คริสมา
มา
มา
นั่นเอง
โอเคผมเอาตบมือ
ส มาส
ครับผม
หน่อย
และสุดท้าย
ก็คือ
สปอนเซอร์ใหม่ล่าสุดของเรา
ล่าสุด ก็คือ
ล่าสุดมาก
ก็คือวุ้นเยลลี่
วุ้นเยลลี่
ไอ้ยะ
เอ
เอ ยกินแล้วจะต้อง
เอ้า
ไอ้
ร้องไอ้
วัน
ไอ้ยะ
ยะ
สุดยอด
ยายอดเลย
เออ ครับผมอ่า
ครับ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน
ครับผม
episode ต่อไป
อ่าโอเค
ถูกต้อง
ครับผมแล้ววันนี้ก็ขอ
เยี่ยม
ขอ
กล่าวคำว่าสวัส
สวัสดี
สวัสดีค่
ดีครับ
ครับ
ะบ๊ายบาย